น้องหัวอู่ หรือที่ใครๆหลายคนเรียกกันว่าน้องผมแดง สายควบคุมที่ยอดฮิตที่สุด จะดีสมคำล่ำลือแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ เอาละครับ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับน้องหัวอู่นะครับกับการรีวิวตัวละครนะ หรือฉายาที่เขาเรียกกันในวงการว่าน้องผมแดงนะครับ โดยตัวนี้ต้องทิกไว้ก่อนว่ากลางเดือนนี้มีการปรับนะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะปรับดีปรับร้ายก็ ส่วนบนภาวนาสำหรับคนที่ปั้นไว้ครับว่ามันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าหรือว่าโดน nerf ซัดมีตัวอื่นที่มาแทนที่ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับสายควบคุมสำหรับผมแล้วเนี่ยหัวอู่เป็นตัวที่ เริ่มต้นได้ดีมากๆเลยครับ stun ได้นะครับ ความเสียหายแรง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลย น้องหัวอู่นะครับ หรือว่าฉายาน้องหัวแดงเนี่ย วิญญาณยุทธอสูรเพลิงนะครับ โอ้โห เท่ นี่ ท่าอย่างเท่ครับ ให้เต็มสิบเลยนะครับ ความสวย อ่า โดยสายควบคุมนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สองสายด้วยกันก็คืองูแล้วก็แมงมุมนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันที่งูก่อนนะ เหมือนเดิมนะครับ อ่าวงแหวนวิญญาณที่หนึ่งนะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับ เพลิงไฟอัคคีผาโลกันนะครับ เขาบอกว่า skill นี้นะครับ จะโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ของพลังโจมตี และมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะเผาไหม้นะครับ แต่หากว่า ศัตรูตัวนั้นติดเผาไหม้อยู่แล้วนะครับ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสตันศัตรูนะครับ เป็นเวลาหนึ่ง อ่า เป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้าหากเราใช้ทักษะนี้กับศัตรูตัวนั้นได้นะครับ โอกาสสตันเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ เช่น ศัตรูฝ่ายตรงข้ามก็คือถังซานนะครับ เมื่อเธอแรกถังซานโดน แล้วถังซานติดมึนติดสตันนะครับ หนึ่งรอบเนี่ย โอกาสรอบหน้าเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆครับ ยิ่งใช้โอกาสที่ทำให้เขาติดมึนติดสตันยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งพัน ปีครับ เขาบอกว่า จะมีโอกาสติดมึนเนี่ยจากทักษะเนี้ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เรียกได้ว่าติดแน่นอนครับ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยคือโอกาสติดมึนน่ะจะไม่น้อยไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมุติโอกาสติดมึนลดลงเรื่อยๆ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดลงมาลดลงมา ต่ำสุดจะไม่ต่ำไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระดับ ห้าหมื่น ปีจะไม่ต่ำไปกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ระดับ หนึ่งหมื่น ปีผมไม่ได้ ชี้แจงไว้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือระดับ สองหมื่นห้าพัน จะมีโอกาสเนี่ย ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ที่จะโอกาสติดเมินเนี่ยจะไม่ต่ำไปกว่านี้แล้วนะ ต่อให้โดนลดแค่ไหนจะไม่ต่ำไปกว่าวงแหวนวิญญาณที่กำหนดไว้นะครับ เรียกได้ว่าก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะ อ่า ผมติดไว้เมื่อกี้นิดนึง สำหรับวิญญาณวงแหวน อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ปีเนี่ย skill เนี้ยคือสามารถใช้ได้เลยเมื่อเริ่ม turn นะครับ ความสามารถโจมตีรวดเร็วนะ ทักษะนี้นะครับ เมื่อเริ่ม turn สามารถใช้ได้เลย เหมือน skill ทักษะที่หนึ่งของมังกรสายฟ้านะครับ ที่สามารถใช้ได้เลยใน turn แรกนะครับ เหมือนกันเลย วงแหวนที่สองนะครับ ทักษะวิญญาณที่สองนะครับ ลมปราณหนามอัคคีนะครับ เมื่อเอฟเฟกต์นะครับ เผาไหม้ของศัตรูเนี่ยทำงานนะครับ ทักษะระบำเพลิงที่ใช้เนี่ยจะเพิ่มความเสียหายอีก เจ็ดสิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยจะทำให้ติดสถานะเผาไหม้เพิ่มอีกหนึ่งชั้นเนี่ยเป็นเวลาสองรอบนะครับ ทักษะนี้เนี่ยโดดเด่นที่การใช้ทักษะที่สี่ครับ นี่ทักษะที่สี่นะ ระบำเพลิงนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าความสามารถเป็นอะไร โดยจะอ้างอิงนะครับ ถ้าหากใส่ทักษะนี้มาทักษะที่สี่จะใส่เป็นงูหรือเป็นแมงมุมก็ตามจะช่วยเพิ่มความเสียหายครับ ตีกลมๆประมาณนี้นะ แล้วก็ระดับวงแหวนวิญญาณนะครับ หนึ่งพัน ปีเนี่ย ความอ่าความเสียหายของหนามไฟเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราใช้งานสองรอบนะครับ ก็คือประมาณใช้ทักษะที่สี่เนี่ยสองรอบความเสียหายจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ระดับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ หนามไฟเนี่ยหากติดเอฟเฟกต์นี้อยู่แล้วนะครับ เอฟเฟกต์ของระบำเพลิงจะไม่ติดตามนะ ก็คือเรียกได้ว่ารับได้แค่เอฟเฟกต์เดียวนะครับ คือหนามไฟ สมมติเราใช้ทักษะที่สี่ที่มีเอฟเฟกต์อยู่เนี่ย เอฟเฟกต์ของทักษะที่สี่จะไม่ทำงานได้นะครับ แล้วก็ระดับ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับ จะมีความเสียหายเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าหากใช้สองรอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับของวงแหวนวิญญาณเลยนะครับ โอ้ ก็ถือว่าเป็นทักษะที่ดีนะ อ่า ทักษะวิญญาณที่สามนะครับ วงแหวนวิญญาณที่สามรูปแบบงูนะครับ ลูกเตะอัคคีนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ และมีโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเผาไหม้ศัตรูเป็นเวลาอีกสองรอบนะครับ โอ้ ก็ถือว่าดีนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกเตะเพิ่มไฟนะครับ ให้เขาติดไฟไปได้เรื่อยๆนะ ระดับวงแหวนวิญญาณนะครับ หนึ่งพัน ปีนะครับ หากว่าเป้าหมายติดไฟอยู่นะครับ ความเสียหายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยติดบัฟให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ง่ายๆว่าเมื่อเราเมื่อเราเตะตัวที่ติดไฟอยู่อ่ะ มันจะติด debuff เพิ่มอีกหนึ่ง debuff คือ debuff รับความเสียหายเพิ่มเติมครับ ประมาณนี้นะ เป็นเวลาสองรอบนะครับ เฮ้ย เป็นเวลาหนึ่งรอบนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่งรอบ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ช่วยให้ตัวอื่นเนี่ยซ้ำได้ดีนะครับ ระดับ สองหมื่นห้าพัน ปีเอ้ยไม่ถึงดิ อ๋อถูกแล้วนะครับ ไอ้ผมข้ามพันปีมานี่ ระดับพันปีเนี่ยจะทำให้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับ หนึ่งหมื่น ปีเนี่ยโอกาสติดเผาไหม้เนี่ย ไอ้ระดับ สองหมื่นห้าพัน ปีโอกาสติดเผาไหม้เนี่ยคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเรียกได้ว่าเตะก็ติดไฟครับเรียกว่าตีนติดไฟเลยนะครับแล้วก็ความเสียหาย ติด debuff เพิ่มขึ้นเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตามระดับวงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น และ หนึ่งแสน ปีนะครับ ก็คือเมื่อเราเตะไปแล้วมันจะมันจะติด debuff เพิ่มอ่ะให้ตัวที่โจมตีต่อมา สร้างความเสียหายได้แรงเพิ่มมากขึ้นครับตีกลมๆเลยง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไว้ sup ได้ดีนะ ถ้าไปเล่นเป็นแนว sup หน่อยนะครับ วงแหวนที่สี่รูปแบบงูนะครับทักษะวิญญาณที่สี่ระบำอัคคีเฉิดฉายนะครับ มอบ buff นะครับเพลิงอัคคีโชติช่วงนะครับเป็นเวลาสามรอบนะครับโดยความเสียหายที่เพื่อนที่ได้รับ buff เนี้ยจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเจ็ด ไอ้ ห้าสิบเก้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนมอบ buff damage ให้เพื่อนอะเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้เป้าหมายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ ระดับ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับการโจมตีเป้าหมายในสถานะเผาไหม้เนี่ยจะสร้างความเสียหายจากเผาไหม้เนี่ยสี่ครั้งนะครับ เหมือนว่าได้รับสี่ครั้งนั้นอะเผาสี่ครั้งภายในครั้งเดียวครับ ถ้าเรา โจมตีตัวที่ติดเผาไหม้อยู่นะครับ แล้วก็ระดับ ห้าหมื่น ปีเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายให้กับเป้าหมายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแสน ปีก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเอาเอาไปกับอะไรนะ เฟิ่งที่อ่าลูกพี่เฟิ่งเราอะนะหมาป่าลมอะมอบ buff นี้ให้อะ โอ้โหแรงขึ้นอีกอะคือแบบมีคน buff damage ให้ขึ้นอีกเป็นเปอร์เซ็นต์อะโหโคตรแรงเลยนะ แต่ว่าเป็นเป็นแนว sup ครับไม่ได้เป็นแนวแบบควบคุมสักเท่าไหร่นะสำหรับผมนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าผล การใช้ skill ทุกอย่างจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่าเดี๋ยวเรามา test การต่อสู้ดูครับเดี๋ยวใช้อ่า Twin Tail กับ เอาซื้อขามาช่วยเพิ่ม buff นะครับ โอเค buff มาแล้ว อ่าเราเพิ่ม damage ให้เลยครับตุ้ม อ่า ฝ่ายตรงข้ามไม่ติดไฟนะครับเพราะว่าอันนี้บอกก่อนนะครับว่าถ้าเราหากใช้งูทั้งหมดแล้วเนี่ย อ่าทักษะวิญญาณที่สองเนี่ยมันทำให้ turn แรกไม่ติดไฟนะครับเห็นไหมเราจะเล่นเร็วในการ stun turn แรกไม่ได้ครับ อ่าทักษะวิญญาณที่หนึ่งเปลวไฟอัคคีผาโลกัน
化为灰烬吧。
นี่ครับติดไฟทุกตัวเลยครับสถานะติดไฟก็คือรูปมือเห็นไหมเห็นรูปมือไหมครับรูปมือที่มันมือไม่ไหม้เนี่ยสีแดงนี่คือสถานะติดไฟนะครับ นี่คือหนึ่งคืออยู่แค่หนึ่งรอบนะครับ
香肠短宝。
อ่าไฟหมดแล้ว ทีนี้มันก็จะ stun ไม่ได้ครับ เพราะไม่ไม่มีตัวช่วย กดไฟเผาให้ก่อนนะครับ เพิ่ม buff damage ขึ้นมา ทักษะวิญญาณที่สี่ระบำเพลิงอัคคีเชิดฉาย เพิ่มให้ใครได้อ่าเอาไปนี่แล้วกัน เสี่ยงเสี่ยง น้องทวินเทลนั่นแหละครับ นี่จะเรียกชื่อไหนเหมือนกัน น้องทวินเทลน้องเตะดูแตะเฮ้ยก็ถือว่าแรงนะสำหรับสาย support ครับ เออเอาซื้อขาดจะตายแล้วเออ ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง
起风
เตะธรรมดาติดไฟนะครับโอกาสเตะโอกาสติดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเตะอะ แต่ณตอนนี้คือเราต้องหาตัวที่มีไฟมาช่วยเขาได้นะเล่นทีมไฟเนี่ยมันถึงจะดีนะครับ ถ้าใส่งูเพียวๆเนี่ยมันไม่โอเคนะ อ่ะมาเรามาดู skill ของฝั่งแมงมุมกันบ้างนะครับ ฝั่งแมงมุมนะครับทักษะวิญญาณที่หนึ่งนะครับ วงแหวนต่อต้านนะครับ ก็คือสร้างความเสียหายนะครับ สองร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูนะครับและมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ถีบศัตรูให้กระเด็นนะครับ และกำจัดหนึ่งสถานะที่ได้รับบนเป้าหมายหนึ่งตัวหนึ่ง อ่าหนึ่ง buff นะก็คือโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ศัตรูเนี่ย ถูกถูกล่น turn ครับในแนวความคิดผมนะถูกล่น turn ก็คือสมมติว่าตาต่อมาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยจะได้ตีละถ้าโดน skill นี้แล้วติดอ่ะเขาจะกระเด็น กระเด็นไปอีกอ่ะคือยังไม่ได้ตีอ่ะนะครับ อันนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ได้ผิดนะผมว่าถูกนะแล้วก็ตัดตัด buff บนตัวฝ่ายตรงข้ามที่เราตีเนี่ยหนึ่ง buff นะครับน่าจะเป็นพวก buff โจมตีต่างๆคือตัดออกนะครับ ความสามารถวงแหวนระดับ หนึ่งพัน ปีนะครับหากเป้าหมายอยู่ในสถานะเผาไหม้เนี่ย buff บนตัวศัตรูทั้งหมดเนี่ยจะถูกยกเลิกหมดเลยนะ ก็คือ buff โจมตี buff ความเร็วของฝ่ายตรงข้ามอ่ะถ้าเขาถูกเผาไหม้อยู่แล้วเราใช้ทักษะเนี้ย คือเรียกได้ว่าถอนอะถอน buff ของเขาออกหมดนะครับ แล้วก็ระดับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับโอกาสที่จะ อ่า เขาเรียกว่าไงนะ knock back อะนะครับภาษาอังกฤษอะ ถีบศัตรูให้กระเด็นไปเนี่ยคือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับวงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปีนะครับ หากฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีศัตรูอยู่อย่างน้อยเนี่ยสามตัวนะครับ skill นี้จะทำให้ศัตรูที่ถูกกระเด็นเนี่ย มีโอกาสกระเด็นเลยอ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ตัวที่ถูกกระเด็นเนี่ยเป็นตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะเรียกได้ว่าถ้าเขามีสามตัวแล้วมีตัวหนึ่งอ่ะเลือดน้อยสุดตัวนั้นอ่ะจะถูกกระเด็นแน่นอนนะครับ แล้วก็เผาไหม้ศัตรูเป็นเวลาสองรอบ และล้าง buff ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามนะครับ โอ้ ถือว่า ถือว่าดีนะสำหรับ ห้าหมื่น ปีนะครับ แล้วก็โอกาสกระเด็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ หนึ่งแสน ปีนะครับ วงแหวนวิญญาณที่สองนะครับ ทักษะที่สองนะครับ เปลวอัคคีลุกโชนนะครับ เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้เนี่ย เสี่ยวอู่จะได้รับ ความเร็วเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่สิบ หน่วยเนี่ยเป็นเวลา สอง รอบนะครับ เมื่อเริ่มต้นของรอบรอบนึงนะครับ เสี่ยวอู่เนี่ยจะเสียเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบเลยนะ และได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นให้กับตัวเองอย่างถาวรนะครับ สามสิบสี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ และเผาไหม้เป้าหมายทั้งหมดเป็นเวลา สอง รอบ ด้วยพลังโจมตีของเสี่ยวอู่ เอ้ย ด้วยพลังโจมตีของหัวอู่นะครับ ความสามารถนี้ทับซ้อนได้ทั้งหมด ห้า ชั้นซับซ้อนทับซ้อนนะครับ นี่คือจำเป็นนะครับ ถ้าใครอยาก stun หนึ่ง turn turn แรกโดยที่ไม่มีตัว ไฟตัวอื่นมาช่วยนะครับ ถ้าใช้หัวอู่เพียงแค่ตัวเดียวในเซตเพลิงนะ ให้เอาทักษะนี้ไปมันจะเผาศัตรูตั้งแต่ turn แรกครับ เริ่มเริ่มมาเผาเลยอะ แล้วเราก็ใช้งูของทักษะที่หนึ่งเนี่ยทำให้ติด stun นะครับ วงแหวนวิญญาณนะครับ วงแหวนวิญญาณระดับ หนึ่งพัน ปีนะครับ ความเร็วของหัวอู่เนี่ยเพิ่มขึ้น ห้าสิบ หน่วยนะครับ ความอ่าระดับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับ เมื่อหัวอู่ตายนะครับนำความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับมาน่ะ ไปยังตัวที่ฆ่าหัวอู่และติดมือหนึ่งรอบนะครับ สองหมื่นห้าพัน ก็ความเร็วเพิ่มขึ้น หกสิบ ห้าหมื่น ความเร็วเพิ่มขึ้น แปดสิบ นะครับ เป็นตัวที่เอาไว้เปิด เปิดแบบเปิดเร็วอะ เปิดเร็วๆเลยอะนะครับ ยิ่งวงแหวนวิญญาณสูงยิ่งมีความเร็วเพิ่มขึ้นอะ แล้วก็ระดับวงแหวนวิญญาณ หนึ่งแสน ปีนะครับ เมื่อหัวอู่ตายเนี่ยก็ สะท้อนความเสียหายกลับไป สอง เท่าคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และติดมึนตัวนั้นเป็นเวลา สอง รอบนะครับ ตัวที่ฆ่าหัวอู่นั่นแหละนะครับ ทักษะวิญญาณที่สามนะครับ ลูกเตะอัคคีนะครับ วงแหวนรูปแบบแมงมุมนะครับ สร้างความเสียหายนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับเป้าหมายนะครับ มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ขโมยเกจฝ่ายตรงข้าม หนึ่ง เกจนะครับ จากเป้าหมายนะครับ หากว่าเป้าหมายตัวนั้นติดไฟอยู่นะครับ เราจะมีโอกาสขโมยได้คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เพิ่มโอกาสเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าหากติดไฟ แต่ถ้าไม่ติดเนี่ยแค่ แค่ แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้ตัดเกจ เอาเกจมาเป็นของเราอ่ะ ผมว่าโอเคมากเลยนะ ระดับ อ่า ระดับวงแหวนวิญญาณนะครับ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งพัน ปีนะครับ โอกาสที่เราจะขโมยเกจครั้งแรก ย้ำนะครับ โอกาสที่เราขโมยเกจครั้งแรกจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น ปีนะครับ ถ้าหากตัวนั้นติดไฟอยู่โอกาสที่เราจะขโมยเกจคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขโมย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆนะครับ สองดาวแดงเลยนะต้องต้องปั้นสูงอยู่นะถึงจะได้ ห้าหมื่น ปีเนี่ยเพอเผลอวงแหวนวิญญาณ ห้าหมื่น ปียังหาง่ายกว่าสองดาวแดงอีกนะสำหรับผมอะ แล้วก็ ระดับแสนปีก็คือโอกาสขโมยครั้งแรกคือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับวงแหวนที่ วงแหวนวิญญาณที่สามนะครับ อ่า วงแหวนวิญญาณที่สี่นะครับรูปแบบแมงมุมทักษะที่สี่วงแหวนไฟสกัดกั้นนะครับ ใช้ท่าระบำเพลิงอัคคีเนี่ยเป็นเวลาสองรอบนะครับเพิ่มความเสียหายให้กับตัวเองเนี่ยด้วยเอฟเฟกต์เนี่ย สามสิบแปดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ และท่านี้มันจะเป็นท่าที่ไว้เคาน์เตอร์ครับ ไว้เตะฝ่ายตรงข้ามที่กำลังจะใช้ทักษะโดดเตะใบอ่ะ คือตัวนั้นกำลังจะจะใช้ทักษะใดๆก็ตามนะครับถ้าเราติดโอกาสเนี้ย หัวอู่จะออกไปเตะนะครับและตอนนั้นอาจจะถูกติดใบตีได้แค่ธรรมดาจะไม่สามารถใช้ทักษะได้ครับ อ่าระดับ หนึ่งหมื่น ปีนะครับโอกาสเตะเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หนึ่งพัน ปี หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สองหมื่นห้าพัน ปีนะครับเมื่อหัวอู่ทำการไล่ทักษะนี้เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานให้กับ เป้าหมายเนี่ยคือหรือตัวเองเนี่ยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ระดับ ห้าหมื่น ปีเนี่ย โอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเตะใบนะ หนึ่งแสน ปีเนี่ยเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่เกิดจากการ ทักษะนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นเวลาสองรอบนะครับน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของการเตะและใบน่าจะใบสองรอบนะ แต่คือคงไม่มีใครได้ลองครับห้าดาวแดง หนึ่งแสน ปี หนึ่งแสน ปีตอนนี้ยังไม่มาด้วยนะครับยังคงไม่มีใครได้มีโอกาสลอง นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า skill ทุกอย่างมันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไป test กันเลย อ่ามา test ใน phase สองของอ่าลานประลองมังกรสายฟ้านะครับ ผมลืมเปิดเสียง อ่านะครับเริ่ม turn มาทักษะติดตัวเปลวไฟอัคคีลุกโชนครับทำให้ติดไฟทุกตัวเลย นะครับงั้นเราก็ ใช้ทักษะเลยทักษะวิญญาณที่หนึ่งวงแหวนไฟขับไล่
化为灰烬吧！
นี่ครับมีมีนะครับเมื่อกี้ผมเห็นนะมีตัวที่ turn เนี่ยโดนล่นไปหมดนะครับมีนะ มีตัวที่ turn เนี่ยถูกล่นไปนะครับ turn ด้านขวาเห็นไหมเนี่ยที่มันเรียงกันอยู่เนี่ยมันจะโดนล่น turn ไปนะครับ
灵焰俯冲，
เพิ่ม buff เพิ่มเกจ
恢复大香肠。
อ่ะทักษะวิญญาณที่สี่ครับวงแหวนไฟสกัดกั้นนะครับ
灼烧直至爆裂吧！
นี่ นี่ครับเนี่ยเห็นไหมเขากำลังจะใช้ทักษะเลยครับกำลังชูไม้ชูมือ หัวอู่บอกว่าอย่าอย่าอย่านะอย่านะฉันไม่ให้ใช้นะโดดเตะปากเรียบร้อยครับเมื่อกี้โดนใบไปเลย เห็นไหม แล้วก็นี่ครับขโมยเกต ติดปะ เฮ้ยติดด้วยขโมยเกตติดด้วย <laughs> ฟุกฟุกมากๆครับเมื่อกี้เขาติดไฟไงเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ครับ คือหัวอู่เสียเลือดทุก turn ครับเขาก็เลย นี่ครับเตะไปเลย เป็นไงครับโอ้โห สุดยอด โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ย จะแมงมุมหรืองูเนี่ยก็สามารถ adapt ใช้ได้อย่างหลากหลายเลยนะ คือเมื่อกี้โอ้โห วงแหวนไฟสกัดกั้นทักษะที่สี่เนี่ยมันเป็นอะไรที่เด็ดมากนะไว้ตัดพวกทักษะแล้วมีทักษะที่สามเนี่ยเอาไว้ ดูดเกจอะ โคตรดีอะตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมใช้วงแหวนที่ผมใช้เป็นปกตินะอันนี้ผมไม่ล่น turn เพราะว่าผมต้องการ stun นะครับ วงแหวนวิญญาณที่หนึ่งจะ stun นะครับ วิญญาณที่สองเนี่ยไว้เผาไหม้ผมต้องเอาไปนะไม่เอาไปไม่ได้นะครับทักษะที่สี่เนี่ยนี่เลย นี่ที่ผมที่ผมคิดว่า โอเคมากที่สุดเลยนะเซตนี้ อ่าเดี๋ยวจัดเซตไฟไปเล่นๆหน่อยครับ อ้วน อ้วนไฟ อ้วนไฟสามารถเผาให้เราได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับ ย้ำนะว่าอ้วนไฟสามารถสร้างเผาเราให้ได้ตั้งแต่ turn แรกด้วยทักษะของเขานะมันดีมากๆเลยนะสำหรับอ้วนไฟนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นงูดีไหม เพราะว่า อย่างที่เห็นครับว่าอ้วนไฟมาเผาให้แล้วนะครับมันคืออยู่ที่ทีมจริงๆนะอันเนี้ย
准备好为我燃烧了吗？
ถ้าใครไม่มีอ้วนไฟนะครับแมงใช้ใช้แมงมุมนะแต่ผมมีอ้วนไฟแล้วไงผมขอใช้งู นะครับเพราะว่าผมมีอ้วนไฟแล้วนะ โอเคมีอ้วนไฟครับ นี่ผมใส่ตัวแท้งมาช่วยอีกหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวเราใช้เซตนี้ไปลอง ตีดูซะหน่อยนะครับว่าจะเป็นไง อ่าเดี๋ยวมาลองต่อสู้กันดูครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเริ่ม turn มานะครับอ้วนไฟอ่าอ้วนไฟทำเผาให้เห็นไหม เสร็จแล้ว buff
雨 燕
buff เกต damage
正在翱翔，
ทักษะวิญญาณที่หนึ่ง
烧之之爆裂吧！
ตูมติด stun หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเห็นไหมเขาติดมือแน่นอนครับ
灰飞烟灭吧！还要挣扎吗？
เรียกได้ว่ามีตัวพ่นไฟได้ให้เราเยอะแยะเลยนี่พ่นไปเลย หายไวมากๆครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเราดู stage สองนะ stage แรกเขา บางไปหน่อย แต่นี่คือนี่คือเส้นอ่าเซตที่เล่นแล้วดีมากๆเลยนะก็คือเราเนี่ยเริ่มมาใช่ไหมเนี่ย ไฟเสร็จตูมติดไฟ buff เกต damage เสร็จ
起风！
ทักษะวิญญาณที่หนึ่งเปลวอัคคี ผลานโลกัน
化为灰烬吧！
ตูมติดมือเนี่ยติดมือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเห็นไหมมือทุกตัวครับ turn แรกเราจะเล่นง่ายครับ
岩平川，地狱岩将冲。
อ่าตอนนี้เขาติด ติดรูปเนี้ยเห็นไหมรูปที่ผมชี้เนี่ยก็คือความเสียหายที่เขาได้รับเนี่ยเพิ่มขึ้นดูดิมีกี่ช่องอ่ะ คนละสองช่องช่องละสอง turn อ่ะ นี่พ่นไปติดเพลิงติดไฟครับ ซับเกตไปก่อน
吃了火肠，打架就更强。
อ่าเขาหายเมินกันแล้วครับ buff เกจขึ้นมาไอ้ buff โจมตี
正在翱翔。
ทักษะวิญญาณ
我阳笑战。
วงแหวนไฟสกัดกั้น เดี๋ยวไม่ได้โชว์ครับตีธรรมดาพอ ตีธรรมดาพอเดี๋ยวไม่ได้โชว์อ่าตอนนี้เขามีตัวที่ใช้เกจได้นะ เราดูว่าเราจะออกไปเตะเขาหรือเปล่านะอันนี้คือสำคัญเลย ไม่อ่าไม่เตะครับไม่เตะ อ่าเขายังไม่ใช้เกจเมื่อกี้เขาต้องใช้ทักษะเท่านั้นนะครับถึงจะถึงจะได้ เมื่อกี้ไม่ออกไปเจ็ดมันคือมันคือความน่าจะเป็นอ่ะมันคือโอกาสนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะได้ทุกรอบ
燕回百花阵。
แอบตายโอเคครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับน้องหัวอู่นะบอกเลยว่ารีวิวแบบจัดเต็มจริงๆนะ ละเอียดกว่านี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ได้แค่ไหนแล้ว <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวตัวละครน้องหัวอู่นะครับน้องผมแดงของเรานะ ถ้ามีข้อมูลไหนที่ผิดพลาดนี่ต้องขออภัยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอทิ้งท้ายนิดนึงนะ stat น้องหัวอู่นะครับมันเร็วอยู่แล้วนะอาจจะอัพเร็วขึ้นมานิดนึงแล้วก็อัพหนึ่งกับสี่นำนะ ตอนนี้ผมก็อัพประมาณนี้นะครับอัพหนึ่งนำก็ได้เอาแรงๆนะครับอัพสี่เนี่ยเพื่อเพื่อเพิ่มโอกาสความน่าจะเป็นต่างๆในการใช้ทักษะนะ โอกาสต่างๆนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ความเร็วนิดนึงนะเพื่อที่จะไม่ให้ช้าจนเกินไปเพราะว่าอยากให้หัวอู่เป็นตัวเปิดตัวแรกในทีมนะครับ เผื่อว่าพวกตัวศัตรูบางตัวนี่เขาเร็วกว่าเราเราเลยต้อง เผื่อใจเอาไว้ก่อนนะครับ อ่า ก็จบแล้วครับสำหรับการรีวิวน้องหัวอู่ในวันนี้นะครับหากข้อมูลไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหากใครดูและชอบใจถูกใจนะครับอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เรานะครับ เพื่อมีเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่างๆต่อไปนะสำหรับตัวหน้าเนี่ยจะเป็นรีวิวตัวอะไรเนี่ยอย่าลืม รอรับชมแล้วกันนะครับว่า จะเป็นตัวที่คุณเนี่ยกำลังจ้องมองอยู่หรือเปล่าจะเป็นเทพกระบี่เฉินซินใต้วู่ไป หมาหงจิ้น โอ้เพียบเลยนะครับที่ขอรีวิวกันมายังไงช่วยฝาก ติดตามกันไว้ด้วยนะมันคือกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าหากว่ามีไลฟ์สดเนี่ยสามารถมาพูดคุยกันได้นะมาพูดคุยคำแนะนำต่างๆกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ Good luck have fun นะครับขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคนรักษาสุขภาพระวังโควิด สิบเก้า กันด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ